เอาละครับทุกคนครับก่อนอื่นสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมหลังจากที่ผมห่างหายไปนานเกือบสองอาทิตย์นะทุกคนใช่นะครับผมก็คือช่วงนี้ไม่มีเวลาว่างเลยนะทุกคนแต่หลังจากคลิปนี้เป็นต้นไปนะครับผมจะลงคลิปทุกวันแล้วนะครับผมเนื่องจากด้วยว่าผมปิดเทอมแล้วนะครับผมทุกคนนะครับผมน่าจะมีเวลาว่างเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผมแล้วก็ไม่ต้องตกใจนะทุกคนว่าทำไมเสียงผมถึงเปลี่ยนไปนะครับผมก็คือเพิ่งเป็นหวัดหายนะครับผมใช่นะครับผมช่วงนี้ก็ทั้งสุขภาพทั้งอะไรแบบอากาศเปลี่ยนแปลงอ่ะทุกคนก็ได้ดูแลตัวเองเลยครับช่วงนี้โอเคทุกคนสำหรับวันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox เช่นเคยนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราอยู่ในแมปอ่าฟาร์มแอปเปิลที่มีจริยธรรมนะทุกคนก็คือเราจะมาต่อ อี พี สองจาก อี พี ที่แล้วที่เราเล่นแบบไม่รู้อะไรเลยนะครับผมแล้วก็ อี พี นี้เราก็ไม่รู้อะไรเหมือนเดิมเลยนะครับผมใช่นะทุกคนก็คือดูเหมือนว่าจะไม่มีอัปเดตอะไรเข้ามาใหม่นะครับผมน่าจะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆไม่รู้ว่าจะมีอัปเดตอะไรเข้ามาใหม่หรือเปล่านะครับผมโอเคทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเราเข้าไปดูกันในเกมกันเลยครับผมโอเคในเมื่อเราเข้ามาแล้วตรงนี้ก็คือบ้านของเราเองนะครับผม พี ซี โอ จี แอล แปด นะครับผมใช่นะครับผมก็คือตอนนี้เรามีตังค์อยู่สามร้อยแล้วตรงนี้มีประตูอะไรประตูอะไรเอ่ยคือประตูอะไรทุกคนเราลองเดินไปดู คือประตูอะไรนะครับผมไม่รู้อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันแล้วก็ผมไม่ได้ไปศึกษามาเลยทุกคนว่าเครื่องอันนี้คือเครื่องอะไรนะครับผมตรงนี้ก็ไอ้เครื่องนี้มันต้องทำไงมันไม่ได้อะไรอะทุกคน อ๋อมันได้ตังค์เลยกดแล้วมันได้ตังค์เลยเว้ยทุกคน นี่ไงเออเป็นไงอ่ะโอเคเราต้องปิดเสียงเพลงปิดเสียงอะไรให้เรียบร้อยนะครับผมเพื่อที่ว่าเราจะไม่ได้ติดลิขสิทธิ์ในคลิปนี้นะครับผมใช่นะทุกคนแล้วก็ตรงนี้มีผึ้งด้วยไม่เป็นไรอ้าวขยับปุ๊บผึ้งหายเลยโอ้ no ผึ้งฉันหายไปไหน เดี๋ยวเราต้องเก็บแอปเปิลลูกสีเขียวไปก่อนทุกคนแล้วก็แอปเปิลน้ำนะครับผมโอเค เน็ตอาจจะหน่วงๆหน่อยนะทุกคนใช่นะครับผมก็คือสองอาทิตย์ที่ผมไม่ได้ลงคลิปใช่ป่ะทุกคนเอ้ยไม่ใช่สองอาทิตย์เกือบสองอาทิตย์เนี่ยทุกคนคือแบบผมไม่ได้เปิดคอมเลยเว้ยทุกคนแบบ สิบกว่าวันน่ะ แบบคอมไม่ได้แตะต้องเลยทุกคนแบบไม่ได้เปิดเลยอะเล่นแต่มือถือพักผ่อนแบบทำงานมาก็เหนื่อยอะไรประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็อยากมีเวลาพักผ่อนให้ตัวเองแล้วก็ปิดเทอมปุ๊บก็จะได้มาทำแบบให้มันเต็มที่ไงทุกคนแบบทำคลิปให้มันเต็มที่นะครับผมใช่นะทุกคนแล้วก็ตรงนี้เราอยู่ใกล้อ่าที่ซื้อสารเร่งหรือเปล่าสารเร่งหรือเปล่านะคือสารเร่งหรือเปล่าหรือเปล่าโอเค เดี๋ยวเราดูก่อนดีว่าอันไหนมันได้ตังค์เยอะแต่นี้ก็ได้ตังค์เยอะเราต้องไปซื้อสารเร่งมาฉีดใส่ไว้ทุกคนแล้วผมจำไม่ได้ด้วยว่าต้นไหนผมฉีดสารเร่งไปแล้วแต่มาฉีดเพิ่มได้ใช่ปะทุกคนน่าจะได้แหละไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงแล้วนะครับผมใช่แล้วทุกคนทีนี้ก็ไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ ผมจะลงคลิปทุกวันจะ ไม่ลงคลิปตอนกลางคืนแล้วนะทุกคนคือที่ผมลงคลิปตอนกลางคืนไม่ใช่อะไรนะทุกคนก็คือแบบผมไปเรียนใช่ปะเรียนเสร็จก็เลิกเรียนมาแล้วก็ทำคลิปแล้วก็ตัดคลิปแล้วก็ลงประมาณสองสามทุ่มเนี่ยคือแบบโคตรเหนื่อยอะทุกคนแบบช่วงเวลาที่แบบทำแบบนี้อะโอ้โหลงคลิปนี่คือผมปิดเทอมแล้วผมจะพยายามลงคลิปแบบตอนเที่ยงนะจะลงให้ทันเที่ยงทันเที่ยงทันเที่ยงนะครับผมใช่นะทุกคนแบบ ลงเที่ยงให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูอ่าสปริงเกอร์อ่ะฮะ มันคือพวกนี้ผมไม่รู้จักเลยว่ะทุกคนว่ามันคืออะไรนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราต้องซื้อเข็มนี้ไปสักสองเข็มนะครับผมโอเคแล้วมันก็มืดอีกแล้วไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรมาหรือเปล่าตอนแล้วมันเรืองแสงด้วยเมล็ดพันธุ์มาปลูกดีกว่าทุกคนเอ้ยเรียกเมล็ดพันธุ์ไม่ได้นี่หว่ามันเป็นแบบต้นมาปลูกเลยอะไม่ต้องรอให้มันโตนะทุกคนรอให้มันออกผลนะครับผม โอเคเราซื้อต้นอะไรดีนะ ซื้อต้นอะไรดีเอ่ยเมื่อกี้เราซื้อต้นนี้ไปใช่ปะสองร้อย ต้นพวกนี้สามพันห้า ต้นนี้หกร้อย ต้นนี้พันสี่พันห้า ต้นหกร้อยนี้น่าสนใจปะ ซื้อไปอ่ะซื้อไปแล้วเราก็ต้องไปซื้อยามาฉีดด้วยนะครับผมเราก็มุ่งตรงไปฝั่งนู้นเลยครับผม โอ้โหแล้วฤดูหนาวมาถึงแล้วจังหวะนี้จังหวะนี้ฤดูหนาวมาถึงแล้วเราก็ หน่อยนะครับผมโอเคถ้ามันไม่ออกผลเราค่อยมาซื้ออ่าสปริงเกอร์นะครับผมอีกรอบนึงนะทุกคน แล้วทางเข้าไม่เข้าครับ โอเคเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นผมไม่รู้นะทุกคนแล้วก็ผมไม่อยากจะพูดเลยเมื่อกี้ต้นไม้ที่ผมซื้อมาหายหมด เมื่อกี้อยู่ดีๆก็หลุดอะทุกคนผมไม่รู้ว่ามันเป็นไรอะ โอ้ไม่เป็นไรไปถางต้นไม้กูทิ้งอีกรอบที่แล้วก็โดนไปแล้วโอ้โหตอนกลางคืนผมไม่ชอบเลยทุกคนมองไม่เห็นอะ เวลาที่ผมเก็บอะ ปั่นไฟเครื่องปั่นไฟช่วยได้ปะ อ๋อฟ้าสว่างหรือว่ามันให้ความสว่างโอ้ไม่ใช่ ผมขอโทษด้วยทุกคนผมขอโทษด้วยโอเคเราก็มาต่อกันเลยนะครับผมหลังจากที่เราหลุดกันไปแล้วก็ จะไปซีเรียสนะทุกคนใช่นะครับผมเราก็ต้องไปซื้อต้นไม้มาใหม่ก็แท้ทุกคนต้นละหกร้อยเลยนะ ขายขายนี่แล้วก็ไปซื้อพัน เมล็ดแล้วก็ซื้อเข็มฉีดยาหนึ่งเข็มนะครับผมโอเคน่าจะได้แล้วทุกคนเราก็ซื้อเข็มฉีดยาไปก่อนนะครับผมหนึ่งเข็ม ซื้อปลายแล้วเราก็ไปซื้อต้นไม้กันเลยดีกว่าครับผมผู้ตรวจการ โอเคโอเคโอเค ไหนดีตรงนี้ดีกว่าใกล้สปริงเกอร์ดีแล้วเราก็ ใครเห็นไหม ไม่น่ามีใครเห็น ฉีดแล้วครับจังหวะนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับผม นี่ให้แสงสว่างหรือเปล่าอันนี้น่าจะใช่หรือเปล่าทุกคนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมทำงานหาตังต้นต้นละพันห้าก็น่าสนใจนะทุกคนใช่นะครับผมมันแต่มันขึ้นเป็นสีดำๆอ่ะไม่รู้ว่าใช้ใช้ตังอะไรซื้อนะครับผมแล้วก็มันถูกกฎหมายหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ด้วยนะครับผมโอเคถือว่าเราได้มาเยอะอยู่นะครับผมเราก็ชีวิตประจำวันเราก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็ตรงนี้ให้แสงสว่างใช่หรือไม่ถ้าเรากดปิดอะ อุ้ย มันคืออะไรเอ่ย เฮ้ย อ๋อ มันคืออะไรวะ <laughs> เมื่อกี้อ๋อแต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะ เครื่องไม่ติดแล้วจังหวะนี้โอ้โหเครื่องไม่ฟิตสตาร์ทติดไม่ง่ายเลย ถ้าเราอยากสบายนะทุกคนเราซื้อไอ้ต้นพวกนี้มาให้หมดเลย แล้วเราก็โละต้นเดิมทิ้งไป เออน่าสนใจว่ะ ได้ตังค์เยอะนะเว้ย ซื้ออะไรไปเนี่ยประมาณนี้น่าจะได้ตังค์เยอะมาก มันไม่ชอบบรรยากาศมืดเลยว่ะทุกคนมันมองไม่เห็นอะไรว่ะ เออ เครื่องติดเด เออติดแล้วเครื่องติดแล้วเครื่องติดแล้ว เราค่อยมากดเอาทีหลังนะครับผม แต่วันนี้เราก็ขายไปก่อน เอ้าอ๋อ มันเป็นการแปรรูปหรือเปล่าทุกคนแบบเราเก็บแอปเปิลมาแล้วเราก็เอามาอัดในนี้หรือเปล่านะครับผมใช่เมื่อกี้แอปเปิลที่ผมเก็บมาคือแบบหายเกลี้ยงหมดอ่ะน่าจะใช่ประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็ตอนนี้พระอาทิตย์ได้ขึ้นแล้วนะทุกคนเราก็ปล่อยมันทำไป ผมต้องไปศึกษาข้อมูลมาว่ะการที่เราจะเป็นเจ้าของฟาร์มอันดับหนึ่งของเกมนี้ของเซิร์ฟนี้ น่าจะเป็นไปไม่ได้แต่เราก็พูดไปงั้นแหละทุกคนเราต้องศึกษาข้อมูลมาดีๆว่าพันธุ์พืชอะไรดีที่สุดนะครับผมก็แอปเปิลเล็กน่าจะอร่อยนะครับผมลูกนี้แอปเปิลเล็กนะครับผมระหว่างเราเดินผ่านตรงนี้เราก็กดอันนี้ไปด้วยกดไป กดไปได้ตังค์มาพันแล้วเป้าหมายเราคือพันห้าต้นไม้ต้นนั้นนะครับผมไม่รู้ว่าเป็นต้นไม้ผิดกฎหมายหรือเปล่านะครับผมเอาไปเผื่อนิดหน่อยก็ได้ทุกคนแบบเราอ่าห้าสิบบาทอ่ะเพราะเราจะซื้อเข็มมาฉีดนะครับผมเนี่ยมันคือเห็ดหรืออะไรวะทุกคนทำไมเป็นแบบนั้นอ่ะใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผมอุ้ย ราคาลด ไง นี่พันสี่อย่าเพิ่งเอาดีกว่าเราไปเอานี่ดีกว่าโอเคอย่าหลุดนะลูกพ่อพันห้าพ่อไม่ได้เก็บมาง่ายๆนะเนี่ยมันคืออะไรอ่ะทุกคน ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกผมด้านล่างคลิปให้หน่อย ยิงไปใส่ฝั่งนู้น โอ้ my god อบแห้งอ๋อมันเป็นการทำอาหารหรือเปล่าเฮ้ยน่าสนใจน่าสนใจว่ะถ้าเราปล่อยให้มันแบบปิ้งไปนานๆนะทุกคนมันจะเป็นอะไรไหมอ่ะ ดูได้ตังค์เท่าไหร่อุ้ยได้ตังค์มาอย่างเยอะอ่ะสามร้อยหรือเปล่าเมื่อกี้อ่ะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเก็บแอปเปิลแล้วก็บดอัดแปรรูปเข้าไปในนี้ดิทุกคนน่าสนใจน่าสนใจเครื่องนี้เริ่มใช้เป็นแล้วใช้แบบงงๆนะครับผมตอนแรกจะให้มันให้แสงสว่างนึกว่ามันเป็นแบตเตอรี่นะครับผมเอาไปเอามามันไม่ใช่แบตเตอรี่ทุกคน มันคือเครื่องอบผลไม้นะครับผมโอเค เราก็ เก็บไปเก็บไปแล้วเฮ้ยเหลือลูกนึงต้นเก็บไป โอเคไหนผมลองไปดูมินิเกมดิ ถ้าไม่เช้านี่คือมองไม่เห็นข้างบนนี้นะทุกคนโอ้อันนี้คืออะไรเอ่ยโอ้ my god มันคืออะไรเอ่ยมีตัวสีชมพูแล้วตรงนี้เราต้อง นี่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  ผมรู้ผมรู้เหลี่ยมผมรู้เหลี่ยมครับทุกคน โอเค ไหนรู้ดิ มันจะโหดร้าย สักเท่าไร ชนไปกิ้งไปฝั่งนู้นเออ กับผมจะได้ขึ้นไปนะครับผมวิ่งมาแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยมินิเกมครั้งแรกของเรานะทุกคนมองไปดูบ้านเราโอ้โหบ้านเราเล็กมากดูบ้านคนอื่นเขาปลูกแบบพืชกันเป็นเป็นแบบเป็นระเบียบแล้วก็สวยงามมากนะทุกคน ไอ้นี่ด้วยนะทุกคนสลับกันกับ Roblox แต่ก่อนจะเป็น Minecraft สลับกับ Roblox ใช่ไหมครับแต่ตอนนี้ผมว่าจะไปเล่น Arena Breakout นะทุกคนใช่เป็นเกมที่เปิดใหม่มาได้ หลายวันแล้วนะทุกคน สองสัปดาห์แล้วนะครับผมแต่ ผมยังไม่ยังยังยังไม่ได้เข้าไปเล่นเลยนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็มองไม่เห็นอะไรทั้งนั้นนะครับน่าจะได้แค่สามร้อย สามร้อยพวกที่เราต้องเอามาบดนะทุกคนว่าถ้าบดแล้วมันได้เยอะป่ะทุกคน เออว่ะน่าสนใจเดี๋ยวเราไปซื้อเครื่องบดมาอีกสักเครื่องป่ะ แล้วเราก็บดแบบบดรัวๆเลยทุกคนเออน่าสนใจแล้วเครื่องบดขายอยู่ตรงไหนวะเนี่ย โอเคตรงนี้ดูก่อนแล้วกัน พันธุ์พืชทั้งหลายแหละ มีเครื่องบดไหมครับมีเครื่องบดไหมอันนี้ไม่มี แปดพันห้าแพงเกิน ต้นนี้สามพันห้า ยังไม่ปลื้มเท่าไหร่นะทุกคนโอเค เราจะปลูกแอปเปิล แอปเปิลเอาไปปลูกเยอะๆเลยแล้วเราก็จะซื้อเครื่องบดมาทุกคนเครื่องบดแล้วก็เราจะบดเยอะๆเลยนะครับผมโอเคมีกี่ต้น มีหกต้น เราต้องไปซื้อเข็มหกเข็มเพื่อให้มันเกิดเร็วที่สุดนะครับผมแต่ก่อนอื่นเราต้องซื้อเครื่องบดเพิ่มอีกหนึ่งเครื่องนะครับผมโอเค แล้วก็เหลือต้นนี้ต้นสุดท้ายแล้วทุกคน ฉีดเรียบร้อยนะครับผมสำหรับเรานะครับผมแล้วก็เครื่องบดเราก็มีเครื่องบดเพิ่มนะจ๊ะ เราก็ไม่ซีเรียสแล้วจ้ะแต่ต้นนี้สบายอะทุกคนมันเก็บแล้วมันได้ตังค์เลยอะ สบายกว่าต้นอื่นเขาเลยอะได้ประมาณร้อยห้าสิบร้อยหกสิบนะทุกคนเครื่องบดเครื่องอัดเราต้อง บดอัดประมาณนั้นนะครับผม จะได้ตังค์เยอะๆหน่อยนะครับผมโอเคฝั่งนี้เราก็จะเอาบดแค่ไหนแค่นั้นก่อนนะครับผมเราจะไม่เร่งรีบเครื่องหรือเร่งรีบ ตังเกินไปนะทุกคนโอเคแอปเปิลสีเขียวเรามีสิบ ยี่สิบลูกโอเคเอาแอปเปิลเล็กใส่ด้วยนะครับผม เพื่อเพิ่มมูลค่าให้มันนะครับเอ้ยผู้ตรวจการมาทำอะไรอ่ะ ผมไม่ได้ทำอะไรหรอกต้องไว้ใจผมผู้ตรวจการ ผมนี่แบบสุดยอดเลย แล้วมันมองอะไรไม่เห็นนะทุกคนทุกคนมืดเหมือนผมหรือเปล่าโคตรมืดเลยจังหวะนี้แล้วแอปเปิลเขียว เร็วมากโอเคเราเก็บในความมืดทุกคนอาจจะมองไม่เห็นกันนะครับผมแต่ผมก็มองไม่เห็นเหมือนกันนะแล้วจะพูดทำไมไว้สัตว์ อุ้ยขออภัยในคำหยาบด้วยนะครับผมโอเคโอเคเพราะว่าเราซื้อต้นแอปเปิลเรามาเยอะมากนะครับผมแอปเปิลฟาร์มแอปเปิล เครื่องบดอีกเครื่องอยู่ตรงไหน โอเคทุกคนเมื่อกี้ผมก็เอาใส่เครื่องบดไปแล้วนะครับผมแล้วก็ Apple เราก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราต้องเดินไปดูอีกเครื่องนึงว่าจะได้อะไรยังไงนะครับผมทุกคนโอเค เราก็ ปึ๊บโอเค นะครับผม งงว่าทุกคนทำไมมันไม่ออกลูกมันต้อง ผมว่าต้องมีไอ้นี่แน่นอนอ่ะเป็นเนี่ยสปริงเกอร์เนี่ยทุกคนถือว่า อี พี นี้เราพัฒนาเพิ่มขึ้นนะทุกคนแบบเราแบบสามารถใช้เครื่องบดอัดเป็นนะครับผมโอเคทุกคนเดี๋ยว เราจะบดอีกรอบหนึ่งไว้เครื่องนี้นะครับผมแล้วเราก็จะรอ ปิดคลิปกันเลยนะทุกคนใช่นะครับผมทำไมมันกระเด็นไกลยังวะเฮ้ย stop อ้าวหายไปเลย แต่โอเค แล้วเราก็กดเอาพวกนี้ แล้วผมมี Apple อยู่ในตัวโอเค มันจะถึงสองร้อยไหมทุกคนคิดว่าเด้งออกเองหรือเปล่าเดี๋ยวผมเอา Apple ไปขายก่อนผมมี Apple อยู่ในตัวหนึ่งอันนะครับผมโอเคเราต้องขายนะครับผมปุ๊บ อู้ วิเครื่องแดงแล้วเครื่องแดงแล้ว เครื่องมันแดงแล้วทุกคน เอาให้ถึงสองร้อย กดออกมาดิ เจ็ดร้อยยี่สิบหก เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ อี พี หน้านะทุกคนไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะจ๊ะเดี๋ยวช่วงนี้ผมจะลงคลิปทุกวันนะครับผมติดตามเลยนะครับผมรอติดตามเลยช่วงเที่ยงนะครับผมโอเคทุกคนเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับบ๊ายบาย